大家好，带大家吃泰国米线，泰东北米线。
ขนม จีน นำ้ยาปลา
ใครทำ
ค่ะ
ป้าตุ๋ยพี่ตุ๋ย
อ๋อ อ๋อแล้ววันนี้แต่งตัวเหมือนผอเลยน่ะ
<laughs> คือหนูก็จะแบบ
เนี่ยผอแต่งอย่างนี้อ่ะ
เอาเหรอคะ
เออคล้ายกันเลยวันนี้
คือ อยู่ที่ทำงานเขาจะแบบทุกวันศุกร์ใส่ผ้าไทยเนาะแล้วคราวนี้อันไหนที่แบบว่า มัน เยอะแล้วก็จะเอามาที่นี่ เอามาไว้ใส่ที่บ้าน
อืม เออแล้วเธอกินไหมน่ะเธอมามัวถ่ายน่ะ
เดี๋ยวจะทำให้ แมงวันแมงหวี่มันเยอะ
แล้วไอเดียมีคน ถามเรื่องไอ้ คุณหญิงใช่ไหม
ใช่ค่ะเขาขอตารางเรียนคุณหญิง
โทรหาอิ่มก็ยังไม่รับสาย
ไม่ใช่สายลับครูแพรนะ
อ๋อน่าจะไม่
ไอไอเดียก็บอกให้เขาบอกว่าอีกอีกสี่วันจะยิงโฆษณาแล้วมันมีโปรแกรมเดือนนี้วันนี้นี่วันนี้จนถึงตุลาน่ะก็ให้เขาจองชื่อไว้น่ะได้ไหม
ไม่ใช่ มี มีเขาได้ค่ะมีแบบเขาถามด้วยว่า อืม ลูกเขาปิดเทอมยี่สิบมิถุนาอะไรเงี้ยไปได้ไหมก็เลยก็ส่งส่งไป
เออได้ มิถุนามีแต่ว่าต้องสิบคนขึ้นไปนะเขาถึงเปิดให้ให้
อ๋อ ต้องสิบคนขึ้น
อืมขอสองคน
ความยากคือ
เดี๋ยวเดี๋ยวลงลงลงขาขาว
ความยากคือสิบคน
ฮะ
ลงขาขาวก็ได้
ร่วมกับใครอ่ะเขาคือใครอ่ะ ครูแพรเหรอ
ผู้สละ
ฮะมิถุนานี่นะเดือนนี้นะ ไม่ใช่ตุลานะ
ไม่เขาจะไปกรกฎาผู้สละผู้สละ
ใครอ่ะ
สระบุรี
อยู่สระบุรี
แต่ว่าเด็กที่เขาขอไอเดียเนี่ย เขาจะไป
จะจะ เต็นนี้เหรอ
เดือนนี้เดือนหน้าเขาไปได้ไหม
เดือนมิถุนาค่ะ
อืม
อันนี้เดือนอันนี้เดือนมิถุนาอ๋อ
มิถุนาแล้วน่ะ
มิถุนาแล้ว
อันนี้สองอันนี้หนึ่งอันนี้สองละหนึ่ง
มันต้องหา
ใส่อะไรบ้างน้ำยาอะไรนะปลา
นำ้ยาปลา นำ้ยาป่านี่จะแบบไม่ใส่ ไม่ใส่กะทิอะค่ะ
เตียกินอะไร
มีคนจองบ้างบ้างหรือยังไอเดีย
เตียกินอะไร เยอะมากเลย
เขาเขาบอกว่าสนใจสมัครค่ะอะไรเงี้ยพ่อหนูหนูก็ตอบไปเขาก็
หายเลย
ยังยังยังไม่อ่าน
เตียกินก็ได้
อันนี้อ่ะเราซื้อ
เดี๋ยวหนูค่อยกินก็ได้ค่ะ
กินก่อน
แม่กินแม่กินก่อนเลย
อืม
เนี่ยแม่กินก่อน
มันเยอะ
เอาไหม
เอาผัก
เราซื้อผัก
นะเอาครับ
แล้วไปไปให้ประมาณ
มาม่าเขา
ทำมาเยอะอยู่ค่ะ
หน่อไม้เมื่อเช้ามาม่ากินข้าวเหนียวกับ กับแกงหน่อไม้แกงแบบพื้นบ้านนะคะ
อืมพอละ
กินข้าวเหนียวแล้วมันอิ่ม
เอานี่หน่อยนึง
มันเยอะเลย
ขนมจีน
มันเยอะ เยอะแล้วอ่ะ
ไปซื้อกินเลย
นั่งทำซื้อกินแล้ว
ตั้งแต่นั่งเก้าอี้